เห็ดเหลืองจริงๆ เหลืองมาก โอ้โห นี่คือ สุดยอดของเห็ดเหลือง โอ้โห เหลืองมากดูสวย นี่ โอ้ เนี่ยรุ่นดอกหยักอะเห็นไหม อุ้ยสวย รวม นี่ เห็นไหม แค่ตรงนี้เนี่ย ดูค่ะ แค่ตรงนี้เนี่ย สวย โอ้โห ดอก ทำไมสวยขนาดนี้ล่ะ เนี่ย ทำไมแข็ง อู้สวยมาก ดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วมาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งตัดเห็ดกันเนาะก็เห็ดเห็ดที่เก็บเห็ด เห็ดที่เก็บจากคลิปที่แล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาตัดบีแอบตัดไปนิดนึงเพิ่งจะออกมาจากซาวน่านะทุกคนก็ มานั่งตัดเห็ดจ้ะ เมื่อกี้บีกำลังอัปโหลดคลิปก่อนหน้านี้แหละลง YouTube เออนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้จะใช้กรรไกรตัดนะคะก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นเนาะเห็ดดำนะคะอันนี้น่าจะเป็นคลิป เก็บเห็ดสุดท้ายบีคิดว่างั้นเพราะว่า มันมันมันเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือแบบ อมน้ำอะทุกคนเอออมน้ำแล้วก็อากาศหนาวทุกคนไม่ไหวนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นไปเดี๋ยวให้ดูเห็ดอีกทีนึงเนาะคือแบบมีความ เป็นเห็ดห่อมันเหมือนขนม ขนม ทองหยิบหรือทองหยอดอะทุกคนที่มันเป็นแบบ แบบอย่างเงี้ย <laughs> เออนั่นแหละเหมือนเลยอะเหมือนเหมือนดูค่ะ น่ารักมากดู ดอกเห็ดนี่ยังแข็งอยู่เลยนะแข็งแข็งอืม นี่นะคะ ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีเห็ดเหลืองแต่เห็ดเหลืองอะบีได้ไม่กี่ดอกได้ไม่กี่ดอกแต่คือแบบ perfect มากนี่ค่ะ perfect มากเหลืองเหลืองเหลืองมากอืม ก็เดี๋ยวจะให้เห็ดเหลืองเข้าไปด้วยแหละเผื่อเขาจะเอาไปทำอะไรก่อนเนาะก็ใส่เห็ดเหลืองได้นี่นะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะๆเดี๋ยวตอนสุดท้ายเบียร์ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเออก็นั่นแหละเพื่อนคนไทยนะคะจะมาที่บ้านเนาะก็ ก็เลยจะให้เขาอืม แบ่งๆกันไปเนาะเพราะของบีเก็บอะจากคลิปนู้นอะก็ยังเหลืออยู่ข้างหลังบ้านนะทุกคนเออพอพี่ติ๊กอะพอเก็บครั้งที่แล้วได้เยอะพอสมควรนะพี่ติ๊กก็ทำแค่ซุปเห็ดนะคะซุปครีมเห็ด ในสไตล์ของฝรั่งเขาอะแค่ลิตรเดียวลิตรเดียวนะคะทำเพราะกินแค่ตัวเองไงบีไม่ได้กินเนาะคือไม่กล้าไม่กล้าที่จะแตะเลยทุกคนเออ กลัว กลัวปวดท้องนะคะมีน้องหลายคนแสดงว่ามาติดตามใหม่เนาะคือยังถามกันมาต่อเนื่องว่าเออทำไมแบบบีกินเห็ดไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่ามันกินเห็ดเนี่ยหมอเขาคือเขาแนะนำไม่ให้กินนะคะมันท้องอืดทุกคนเออ ใครเคยสังเกตบ้างที่แบบว่าเวลาเรากินพวกเห็ดฟางเห็ดนางรมเห็ดอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วท้องมันอืดน่ะนั่นนะคะมันเกิดจากเห็ดพอท้องมันอืดปุ๊บลมไม่ออกลมไม่ออกเสร็จปุ๊บก็ปวดท้องค่ะปวดจนแบบโอ้โหทุกคนอธิบายไม่ได้ เมื่อประมาณสามเดือนสองเดือนที่แล้วอะก็โอ้โหปวดจนแบบโอ้ย แทบตาย คือลมมันไม่มีทางออกนะทุกคนบีกินไอเนี่ยตลอดเลยนะ วิสเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบน้ำโซดาเออ กินให้เราเลออืมถ้ามันไม่ออกข้างล่างมันก็ต้องออกข้างบนใช่ไหมเออ มันเลอแล้วมันถึงแค่ตรงเนี้ยทุกคนแล้วมันก็ย้อนกลับลงเออโอ้ยลมมันอยู่ในท้องคือแบบตีไปข้างหลังคือแบบโอ้ยปวดมาก คือคือปวดจนแม้กระทั่งที่แบบว่ากินยากินยาที่แบบแรงๆแล้วก็ไม่หายทุกคนคิดดูขนาดนั้นน่ะต้องไป เข้าโรงพยาบาลนะคะเข้าฉุกเฉิน แล้วก็ให้เขาฉีดยาที่มันรุนแรงมากๆค่ะทุกคนเออบีถึงจะอยู่พอเขาฉีดประมาณแบบไม่ถึงไม่ถึงสามนาทีสองสามนาทีทุกคนหลังจากที่มันเข้าแบบเส้นเลือดเราอะเนี่ยค่ะตรงเนี้ย อ่ามันก็หายเลยทุกคนหายเหมือนแบบ เหมือนแบบไม่เป็นไรเลยอะเออแต่แน่นอนคือแบบว่าคือตรงที่เราปวดตรงท้องเนี่ย อ่ามันก็ยังแบบเหมือนกับมีเขาเรียกว่าอะไรมีอ่า มีความเจ็บมีความปวดของของของที่เราปวดท้องอะทุกคนเข้าใจไหมเออคือมันคือมันไม่ได้คือปวดท้องอะไม่ได้ปวดแต่คือมันมีความแบบ feel ของของการปวดท้องก่อนหน้านี้เออมันมันยังมีความอย่างนั้นอยู่ไงเออแต่มันไม่ได้ปวดเข้าใจไหม <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเออนั่นแหละนั่นแหละก็นั่นนะคะ ตอนนู้นน่ะเนาะอืม แต่ตอนนี้ก็ไม่แล้วพยายามที่จะกินตามที่หมอเขาแนะนำอะไรที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้พวกขิงพวกแตงโมแตงโมอะไรเงี้ยคือกินไม่ได้นะทุกคนเออ บีก็ต้องปฏิบัติตามเนาะพอบีปฏิบัติตามอย่างที่หมอแนะนำปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยปวดไงทุกคนเอออะโวคาโดสิ่งที่บีชอบมากมากๆเลยทุกวันเสาร์ตอนเช้าต้องใส่กับขนมปังกินกับไข่ดาวถ้าใครได้ติดตามใน ไอ จี บี ก่อนหน้านู้นน่ะบีจะลง ไอ จี Story เกือบทุกครั้งของอ่าช่วง holiday แล้วก็วันเสาร์ก็คือเป็นเป็นคล้ายๆแบบ toast อะโวคาโดทุกคนเออนั่นแหละขนมปังอะโวคาโด กินกับกาแฟทุกเช้า นั่นแหละทุกคนปวดแล้วบีก็ไม่รู้ไงมันไม่ได้อยู่ใน list ไงที่แบบเออหมอเขาไม่แนะนำอะไรเงี้ยอืม นั่นแหละแล้วคราวนี้ก็ไปหาข้อมูลเองอ่ะหาข้อมูลเองเสร็จปุ๊บอ่ะลองกินอีกอะไรประมาณเนี้ยอืมลองกินอีกเอ้ยทำไมมันปวดนะอะไรเงี้ยไม่พออ่าทำท้องให้ว่างแล้วก็มากินอีกเอาปวดคือแบบโอ้โห งงมากเลยอะคือกินไปแค่แบบชิ้นเดียวอะได้เรื่องเลยจ้านั่นแหละหลังจากนั้นมาพี่ติ๊กก็เลยหยุดซื้ออะโวคาโดเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหนางซื้อแบบเป็นถุงเลยเพราะบีชอบไง ซื้อแบบเป็นถุงมาให้เลยจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้ว่าโอเคโอเคถ้ากินไม่ได้ก็ไม่กินอะไรเงี้ยสรุปกินไม่ได้หลายอย่าง สวยไหม
Ja.
อืม ดอกมันเหมือนกับดอกไม้
Noistahan saa hyvän sopan.
เอา
Tuota,
โตตาโตตะ
pitääkö se, pitääkö se kohta
ปิตากะ โย
hävitä?
โย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วทุกคน ซาวน่าก็เริ่มแห้งแล้วอืม เวลาเราเข้าซาวน่าเสร็จเราต้องรอให้ซาวน่ามันแห้งไงทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวมันจะชื้นแบบไม่ได้นะ มันต้องให้ซาวน่าแห้งอืม เพราะถ้าเป็นที่บ้านเราเงี้ย ตรงที่ในเมืองเงี้ย เราก็สามารถที่จะเปิดกระจกใช่ไหม แล้ว ให้มันแบบว่า เปิดกระจกไว้ประมาณสักพักหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าที่เนี่ยคือแบบมันเปิดไม่ได้ไง เปิดได้เฉพาะตอนที่เราออกมาจากซาวน่า แล้วหลังจากนั้นคือเราต้องปิดก่อนที่เราจะกลับบ้านอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวกระจกข้างในเงี้ย มันเกิดการแบบเขาเรียกว่าอะไร ความชื้นมันเข้ามา มันก็จะทำให้เป็นน้ำแข็ง ความชื้นบวกกับความหนักความเย็นอ่ะ อืม มันก็จะทำให้กระจกเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะแตกได้ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวจัดจัดบีจะถ่ายให้ดูตรงมุมตรงเนี้ยมันชอบมีแบบว่ามุมเป็นกระจกเป็นน้ำแข็งอะข้างนอกอะ อืม ตรงหัวมุมอะ โอ้ยดู
Niin.
Mikä tämä on?
Se on sieni.
Tämä on sieni. Mikä sieni se on?
Niin. Se on kantarelli.
Se on kantarellia, kantarellia on.
Uskomaton.
เอา
Mm.
<laughs> Mikä tämä on? What is this? This is chanterelle. Chanterelle. Kantarelli. ที่ต่าง ประเทศคือว่า
En kyllä aavistustakaan, mikä on kantarelli englanniksi.
ส่วน kantarell
Onko sellaista edes olemassa?
Kantarell โอ้โห katsopas K V G
On.
ใครที่อยู่ฟินแลนด์ก็จะรู้ดีว่า K V G คืออะไร นะคะ ก็ไปดู
Meinaatko, että
Google Google เออ
Englannissa on kantarelleja?
Kantarell Kantarell ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะใช่
En ole koskaan käynyt katsomassa, onko siellä.
เนาะ เอา
Niin.
ก็เสียแก้วหนูเสียละ
Englannissa.
นี่
No olen, mutta ei me
เอา เอาทำไมเธอไม่ไปหาเห็ดล่ะ
asfaltti.
โอ้
Asfaltista ei sienet kasva.
อ๋อ พี่ติ๊กเคยไปอังกฤษเมื่อสมัยก่อนไงทุกคนไปประชุมนางไปประชุม เออ ฉันก็ไม่เคยไปหาเห็ดที่อังกฤษนะว่ะ มันมีแต่พื้นเอ่อซีเมนต์ว่ะ โอ้ย ไม่น่าก็
Kaikkiin paikkoihin sitä aina voi mennä, jos sattuu olemaan joskus aikaa. Eikö? <laughs> No, näin, näin. Niinhän se, niinhän se on. Semmoinen hätäinen meneminen on just semmoista inhottavaa sitten, kun ei siitä oikein tule toista. Otatko sä tämän
Otan otan
kirjasen mukaan?
อืม นี่ทุกคน <laughs> ตลกมากเดี๋ยวให้ดู บีจะเอาไปให้หมอที่ทำงานเนี่ยค่ะ หมอเขายืมทุกคน วันนั้นบีทำพะแนงเนาะทำพะแนงไป ถ้าสมมติว่ายังพอมี ไอ จี Story เดี๋ยวบีขึ้นให้ดู เอ่อถ้าบีไม่ลบก่อนนะเออทำพะแนงไปที่ทำงานค่ะ เพื่อนที่ทำงานถามว่าบีเคยกินอย่างหนึ่งอ่ะ มันมันเป็นแบบว่าโกโกสมาอะไรเงี้ยเป็นเป็นแบบใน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 น้ำกะทิอะไรประมาณเนี้ยบีก็เฮ้ยใช่นี้หรือเปล่าใช่นี้หรือเปล่าอ๋อบีก็เลยนึกอ๋ออ๋อพะแนงก็เลยทำพะแนงไปที่เอ่อที่ทำงานนะคะคือสีแบบสวยมากคือและอร่อยมากแล้วเป็นครั้งแรกที่บีทำแล้วมันอร่อยเลยอ่ะทุกคนคือมันง่ายมากเลยเออมีน้องคนหนึ่งฮามากเลยอ่าอะไรนะทำครั้งแรกส่วนมากอะก็จะอร่อยพี่บีแต่ทำครั้งที่สองเนี่ยดิอะไรประมาณนี้คือแบบน่ารักมากเออนั่นแหละก็เลยอันเนี้ยเพื่อนคนฟินให้มาแต่เขาเกษียณไปแล้วไงอืมเขาเป็นผู้ช่วยเหมือนกันเขาเขาชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับไทยมากคือทุกอย่างแบบไทยมากเขาก็เลยให้บีอันนี้มาก่อนที่จะเขาจะเกษียณนะคะก็ในเนี้ยมันก็จะมีแบบประมาณว่าต้มข่าไก่อะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยต้มข่าไก่แต่ว่าเป็นภาษาฟินเนี่ยเห็นไหม อืมเป็นภาษาฟินนี่นะคะเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานบางคนน่ะ เอ่อผู้ช่วยเนี่ย ไม่ไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะมีอยู่สองคนที่ไม่พูดภาษาอังกฤษเออนั่นแหละเขาก็จะเนี่ยค่ะ ขอเป็นแบบว่า อ่าเป็นภาษาฟินไปอะไรเงี้ยอืมก็ตอนนั้นน่ะที่บีเอาพะแนงไปที่ทำงานน่ะบีก็อ่าปริ้น ออกมาจากอ่าเน็ตเนาะ มีอะไรบ้างเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เขาก็แบบอุ้ยนี่มันอะไรบีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบีก็เลยถามพี่ติ๊กว่าเธอจำได้ไหมเรามีหนังสือเล่มนึงอะที่มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับอาหารไทยอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายเมนูเหมือนกันประมาณสิบเมนูได้นะเล่มเล็กๆเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าฮิตฮอตมีอ่ายำวุ้นเส้นด้วยนะทุกคนเออเมื่อกี้บีเปิดดูเนาะก็นั่นนะคะก็เลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่ทำงานเออ เขาก็ถ้าอยากได้เมนูไหนเขาก็ก๊อปเอาอะไรเงี้ยบีก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเธออ่าส่วนหลักหลักๆแล้วเนี่ยที่เราจะมีเนี่ยมันมันก็หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มันไม่มีเลยก็คือ ใบมะกรูด <laughs> บีว่าถ้าอยากได้ใบมะกรูดก็บอกนะแต่มันบีก็เคยเห็นนะที่ช็อปอะมันมีแต่เคยเห็นคือนานมากแล้วแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีนะบีว่านานๆเขาคงเอามาทีแหละเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเออคนฟินเขาแบบใช้กันแบบเออตลอดอะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็บีก็เลยบอกที่ทำงานบอกว่าถ้างั้นน่ะก็บอกนะถ้าใครอยากจะแบบว่า ใช้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบ่งมาให้นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเออบีใส่ช่องฟิตไว้ไง ที่บีกลับเมืองไทยไปเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะเออเบียร์ใบมะกรูดมาเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงอืมอืมทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะคะเห็ดของเราอุ้ยเยอะพอสมควรนะเนี่ยเอามาดูใกล้ๆกันค่ะอุ้ยสวยสวยมาก นี่เลยค่ะโอ้โหคือแบบ อันนี้ถ้าทำ ครีมซุปเห็ดนี่ก็จะได้สักประมาณกินสักสามคนได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย โอ้โห สวย อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนแล้วก็ เดี๋ยวบีจะกลับบ้านแล้ว โอเค ถ้างั้นบีก็ลาไปพร้อมกับ นี่นะคะ เห็ดสวยๆของเราเนาะ บีก็จะจะบอกว่าให้เพื่อนไปทำความสะอาดอ่าดูข้างในอีกทีหนึ่งเพราะว่าบีไม่ได้ทำความสะอาดแบบละเอียดไงอืมก็แอบรีบนิดนึงเนาะก็ประมาณนี้เลย โอเคบีไปแล้วบีขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจด้วย ก็ขอส่งกำลังใจไปให้สำหรับคนที่ท้อแท้นะคะ ก็สู้ๆนะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ มีอะไรก็ทักแชทบีมาได้เลยที่ ไอ จี ก็ได้นะ หรือไม่ก็ Facebook Fanpage ก็ได้นะคะ โอเค ไปแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ดูไปก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อู้